เออ
ช่วยรัฐบาลคิดแบบนี้ครับเคยบอกเขาแล้วว่าให้ใช้งบ
เออ
67 และ
เออ
68 แต่ปรากฏวันนี้พิจารณางบ 67 แล้วมันไม่มี
ค่ะ ไม่มี
เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตอยู่ข้างในนั้นก็ขอแนะนำแบบนี้ครับ
ค่ะ อ่า
ในกรณีของทางเลือกเป็นพระราชกำหนดเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลคงไม่เลือกเพราะเสี่ยง
มันเสี่ยงมาก
เพราะถ้าพลาดขึ้นมาคือเขาต้องยุบเลยนะครับ
อืม
ยุบสภาเลยแต่ว่าเขาคงจะต้องไปใช้วิธีการในการออกเป็นพระราชบัญญัติงบประมาณนั่นแหละคราว
ลาออก
ค่ะ
นี้ทำยังไงจะให้ได้เงินเร็วที่สุดในปีนี้เลยปลายปี
คือไม่ต้องรองบ68เอางบ67ปลายปีนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับอย่างนี้ครับคือพองบ
อ่า
66 เนี่ยมันจะเริ่มใช้ได้จริงก็จะประมาณเดือนเมษายน
ค่ะ
นะครับพอใช้ไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มดูแล้วว่าการจัดเก็บรายได้มันเข้าเป้าไหม
อ่า
ถ้าเกิดการจัดเก็บรายได้ของนั้นเริ่มเข้าเป้าท่านสามารถจะมีสิทธิ์ในการออกพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี
ค่ะ
2567 วงเล็บฉบับเพิ่มเติม
อืม
เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้ก็อยู่ในงบประมาณฉบับเพิ่มเติมได้และในคราวนี้มันก็จะเป็นคราวที่แปลกมากเพราะว่าท่านจะต้องทำงบประมาณปี 2568 เนี่ยควบคู่กันไปเลยทีเดียว
อืม
งบประมาณ 1 ปีครับมันจะเริ่มเอาวันที่ 1 ตุลาคมของปี 68 ไปสิ้นสุดเอา 30 กันยายนของปี 69 เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ท่านสามารถทำ
ปี ค่ะ
งบประมาณปี 2567 ฉบับเพิ่มเติม
อ่า
บวกกับงบประมาณปี 2568 คู่กันไปเลย
อ่า
แล้วเอาโปรเจกต์นี้ลงไปใส่
ค่ะ
นะครับแล้วถามว่าแล้วเงินมันจะได้เป็นก้อนโตมาจากไหน
อ่า
คำตอบคือท่านต้องหาที่เขาเรียกว่า bridge financing คือที่จะไปเอาเงินมาก่อนก็ต้องให้ไปเอาเงินจากธนาคารออมสินมีมาตราหนึ่งของเขาเนี่ยระบุว่าการที่จะเอาเงินรัฐจะเอาเงินไปใช้แบบนี้ถ้าต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกาปกติให้ไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าพันธกิจของออมสินมันไม่มี
อ่าฮะ
ถ้าจะทำต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกา โดยใช้พรบธนาคารออมสินออก ซึ่งถ้าออกแบบนี้เนี่ยทำได้นะครับโดยพระราชกฤษฎีกาเป็นกฎหมายแค่ระดับครม.เท่านั้น
อ่า
ก็สามารถที่จะไปกู้ออมสินมาก่อน
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าแล้วกู้ออมสินแล้วเอาเงินไหนไปคืนคำตอบก็คือเอาเงินผ่อนคืนจากงบประมาณฉบับเพิ่มเติมปี
เออ
2567 และปี 2568 และตั้งต่อในปี
ค่ะ
2569 พออย่างนั้นก็แปลว่าท่านก็ต้องตัดงบประมาณประจำบางงบประมาณบางส่วนโครงการบางส่วนที่เป็นไม่สำคัญออกแล้วเอาเรื่องนี้ไปแทน
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถทำให้เงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันออกได้แต่ท่านนายกต้องตอบก่อนว่าไอ้อย่างเช่นงบทางการทหารที่เคยบอกว่าจะตัดเท่านั้นเท่านี้ตัดไหม
ค่ะ อืม
เรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เคยบอกว่าไม่ตัดจะตัดไหม
อืม
พอตัดแล้วมันถึงจะรู้ว่าเงินใส่ลงไปยังไงแต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆจะแบบว่างบประมาณประจำปีก็จะใช้เต็มแม็กในโครงการแจกอย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ เออ
แล้วจะแจกเบิ้ลกับดิจิตอลวอลเล็ตอีก500,000 ล้านเนี่ยอย่างเงี้ยเงินไม่พอตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยเขายอมรับว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันเยอะเกินไประหว่างคนรวยกับคนจน
ใช่
วิธีการช่วยเนี่ยเรื่องการถ้วนหน้าเนี่ยเขาเริ่มไม่มีกันแล้วถ้าเป็นคนจนอัดที่คนจนโดยตรงเหมือนลังที่ยืนเนี่ยพี่ธนากรเราไปแจกลังยืนเท่ากันหมดไอ้คนเตี้ยคนสูงมันก็ยัง
ค่ะ ยังเตี้ยสูง
เตี้ยสูงหมดแล้วก็แจกเฉพาะคนตัวเตี้ยนั่นแหละซึ่งนโยบายทั่วโลกเป็นอย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการปรับในเรื่องของเงินดิจิตอลให้แจกเฉพาะผู้มีรายได้น้อย
ค่ะ ค่ะ
หรือผู้ที่มีหนี้สินเยอะก็ปรับแต่งได้มันใช้ไม่ถึง 500,000 หรอก 300,000 นี่ก็อยู่ได้แล้วถ้าเกิดว่าจะทำให้ท่านอุ่นใจในจุดหนึ่งมีข่าวดี
ข่าวดีคือ
ผมไปดูในพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี 2567 บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ลุงตู่ทำไว้เนี่ยนะครับ
อ่า
ปรากฏว่าอยู่ในงบประมาณด้วยถามว่ามีแจกไหม
ค่ะ
มีแจกก็คือไอ้บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
ค่ะ
ตั้งไว้ 50,000 ล้าน
ค่ะ
แล้วก็ตั้งในตัวเลขที่คิดว่า เหมือนเฉลี่ยทุกๆปีปกติทุกปีจะมีคนลงทะเบียนอยู่ประมาณ13 ล้าน 14 ล้านตั้งแต่ปี 61เป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนของ พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ค่ะ
อยู่ใน งบประมาณนี้
ค่ะ
ก็บอกไว้ก่อนนะพี่น้องประชาชนคนไทยที่รอเงินอยู่เนี่ยที่ว่าเป็นเงินจ่ายตรงเนี่ยยังคงมีเรื่องของบัตรคนจนสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในขณะนี้ครับ
ค่ะ